วิธีปลูกหญ้ามาเลย์จ้ะ ให้ติดง่าย ขยายเร็ว ทำยังไง ปรับดินค่ะพี่น้อง ปรับดินให้เป็นเม็ดเล็กๆ คันเพิ่นเม็ดใหญ่ก็ทุบๆ ซะก่อนเด้อค่ะ เอาน้ำมาราดดินให้มันเปียกๆ ค่ะพี่น้อง ให้มันซุ่มๆ ค่ะ ให้มันซุ่มๆ เวลาเฮาปลูกก็ตบ ตบ ตบ ตบลงค่ะพี่น้อง ให้ดินน่ะ ให้หญ้านั่นลงในดินค่ะพี่น้อง ให้ลงในดินแจบๆ ค่ะ มันก็จะติดไว เพราะว่ามันซุ่มน้ำ หญ้าเฮาก็หดน้ำ ก่อนปลูกเราก็รด เฮาก็หดน้ำหญ้าให้มันเปียกๆ ซะก่อน เฮาจั่งเอามาปลูกค่ะ แล้วก็ดินก่อนเฮาสิปลูก เฮาก็เอาบัวรดน้ำให้มันเปียกๆ นี่คือบ่าวนิวเพิ่นพาเฮ็ดอยู่ค่ะ นี่พี่แป๋วก็พาเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ค่ะ อันนี้คือวิธีปลูกหญ้านะคะ ถ้าผู้ใดมีทุนหน่อย บ่จำเป็นต้องใส่เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ อันนี้เพิ่นต้องการให้มันขยายเร็ว เพราะว่าที่ดินตรงนี้มันเป็นหลังเต่าค่ะ ย้านมันสไลด์ ย้านดินสไลด์ลง ย้านมันนานติดไว เพิ่นก็เลยเอาเป็นแผ่น เป็นตารางให้เลยนะคะ ตารางละ 20 บาท เพิ่นว่า ตารางละ 20 คะแนน ใส่เป็นตารางเลยค่ะ แต่ถ้าผู้ใดมีต้นทุนหน่อยหรือประหยัด พี่แป๋วก็สิซื้อแบบเป็นแผ่น พี่แป๋วซื้อแบบเป็นแผ่นมาแล้วก็มันเด็ดเด็ดเด็ดคือดำนา แยกคือเฮาดำนานี่ก็ติดไวคือกันค่ะ แต่อันนั้นมันก็สิใช้เวลาโดนแน่ เพราะว่ามันเทื่อมันสิฟื้นโตแม่นบ่คะ อันนี้มันเป็นแผ่นมันติดได้แล้วมันก็เกาะกันไปแน่นเลยค่ะ มันก็เฮ็ดสองอย่างค่ะ บางทีก็ซื้อมาน้อยๆ แล้วก็มาแบ่งเฮ็ดคือดำนานี่ แยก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 ปักดำไปเลยค่ะ ปักรอบไปเลยค่ะ ส่วนมากพี่แป๋วสิเฮ็ดจั่งซี้ แต่นี่ว่าด้วยพื้นที่มันเป็นหลังเต่าค่ะ เพิ่นก็พอ มันเป็นหลังเต่า ย้านมันบ่ขยายทัน ย้านมันใหญ่ติดบ่ทันค่ะพี่น้อง ย้านดินมันสไลด์ลง หรือย้านฝน ฝนฮำบักม่วงมา มันสิพัดขี้ดินเฮาลง เฮาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำเป็นตารางค่ะ ตบ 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 ตบไปเลย ตารางแบบนั้นก็จะติดไว ติดไว ติดง่าย งาม ติดง่าย ขยายไวค่ะพี่น้อง นี่แหละวิธีปลูกหญ้ามาเลย์นะคะ ปลูกง่ายๆ สไตล์พี่แป๋วแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ก่อนสิปลูกก็หดน้ำให้เปียกๆ เอาน้ำหดหญ้าให้มันเปียกๆ ค่ะ หมดละกะดินก่อนเฮาสิปลูก เฮาก็หดน้ำให้มันเปียกๆ ค่ะพี่น้อง ถ้ามันก้อนใหญ่เฮาก็ใส่จอบตบ ตบ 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 ให้มันแตกซะก่อน ให้ดินมันแตกค่ะ มันจั่งสิติดไวค่ะพี่น้อง ก็ด้วยการธรรมชาติการปลูกต้นไม้นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่แหละพี่แป๋วเอาเทคนิคการปลูกหญ้ามาบอกค่ะ เป็นหยังคือเลือกหญ้ามาเลย์พี่แป๋ว หญ้าอันอื่นมันเป็นจั่งใด พี่แป๋วเคยใส่หญ้ามาเลย์ มันขยาย มันใหญ่ไว ขยายไวค่ะพี่น้อง แต่ว่าหญ้านวลน้อยก็ใส่ได้อยู่ อันนี้คือพี่แป๋วเคยใช้แบบนี้